สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูสอนคณิตศาสตร์ฉบับพิเศษนะคะ ไม่มีเรียนในหนังสือเรียนนะคะ เพื่อจะทำความเข้าใจก่อนที่จะเรียนบทใหม่ในหนังสือเรียนนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่คุณครูได้สอนจากนักเรียนจริงๆนะคะ แล้วคุณครูพบว่านักเรียนยังไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้นะคะ พอดีคุณครูมีนักเรียนมาเรียนที่บ้านคือสตางค์นะคะ สตางค์เพราะว่าสตางค์อยู่กับยายเยเสริมอายุเยอะมาก แล้วก็ยายไม่มีเทคโนโลยีนะ ไม่มีไลน์ก็จะเรียนไม่รู้ว่าจะเรียนยังไง ยายก็สอนไม่เป็นนะคะ แล้วก็จากการที่ครูได้สัมผัสกับนักเรียนป.1 ซึ่งตอนนี้เป็นรุ่นพี่ขึ้นไปชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 แล้ว ครูพบว่าถ้าหากว่านักเรียนเรียนเรื่องที่ครูกำลังจะสอนเนี่ยไม่เข้าใจ จะส่งผลเสียต่อคณิตศาสตร์ของป.1 ไปทั้งปีการศึกษาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นคณิตศาสตร์ฉบับพิเศษนะคะ ไม่มีในหนังสือเรียนนะคะ ต้องเรียนจากที่คุณครูสอนนี้ เมื่อเรียนจากที่คุณครูสอนนี้แล้วนักเรียนจะต้องทำอะไรต่อ จะต้องลอกลงในสมุดวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะไม่สอนในหนังสือเรียนนะคะ แต่ให้นักเรียนหยิบสมุดคณิตศาสตร์มา หน้าปกของสมุดคณิตศาสตร์จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีคำว่าคณิตศาสตร์ ให้ผู้ปกครองหยิบให้นะคะนักเรียน และเจอกันเมื่อไหร่คุณครูขอตรวจด้วยนะคะ ให้10คะแนนนะคะ จะให้ทำอะไรบ้างนักเรียนดูนะคะ ไม่เยอะนะคะ แต่ต้องทำนะคะ ไม่เยอะแต่ต้องทำแล้วทำไหลจบด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูก่อนว่าคุณครูจะให้ทำอะไร นักเรียนจะสังเกตว่าคุณครูเขียนตัวเลขรอนักเรียนไว้แล้ว คุณครูเริ่มไล่จาก 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมายความว่าคุณครูเรียงตัวเลขจากน้อยไปหามาก 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เรียงจากน้อยไปหามากนะคะ ขอย้ำบรรทัดที่2ต่างจากบรรทัดแรกโดยสิ้นเชิง คุณครูเรียงจากตัวเลขหลังสุดของบรรทัดแรก นักเรียนดูดีๆนะคะ คุณครูเอาตัวเลขหลังสุดของบรรทัดแรกมาเขียน ดูดีๆนะคะว่ามายังไง คุณครูเขียน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 นักเรียนมาพิสูจน์ด้านล่างว่าจริงไหม 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 หมายความว่าบรรทัดที่คุณครูขีดเส้นด้วยสีเหลืองนี้ เป็นการเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย ซึ่งตรงกันข้ามกับบรรทัดที่ 1 บรรทัดที่ 1 เรียงจากน้อยไปหามาก เอาดูนะคะ ดูดีๆนะคะ ว่าครูกำลังจะบอกอะไรนะคะ อ้าวต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจนะ บรรทัดที่1เนี่ย คุณครูสอนโดยการเรียงจากน้อยนอยน้อยไม่โทน้อยครูเรียงจากน้อยไปหามากเริ่มจาก0ไม่มีค่าเลยไปจนถึง10วันนี้จะเรียนแค่0ถึง10ก่อนนะคะถ้ามากกว่านี้เยอะเกินไปอ้าว ส่วนบรรทัดที่2ที่คุณครูขีดเส้นด้วยสีเหลืองนี้คุณครูเรียงจากมอากอมาก ไปหา นอยน้อยไม่โทน้อยฝากบอกนักเรียนด้วยเวลาเขียนหนังสือนะคะ ครูต้องบอกเลยว่าครูพบว่ายังมีนักเรียนอีกเกิน7คนในห้องป.1 ป.1 มีแค่12คนนะคะแต่มีเกิน7คนในห้องป.1 ที่ยังเขียนหนังสือผิดวิธีอยู่ คุณครูทราบได้ยังไงคุณครูจากดูจากงานที่นักเรียนได้เอามาส่งคุณครูรู้ทันทีเลยว่านักเรียนเขียนจากหางไปหาหัวเพราะน้ำหนักการเขียนมันไม่เหมือนกันคุณครูสังเกตนะคะเพราะฉะนั้นจะบอกเลยว่าจากวันนี้ไปถ้าหากนักเรียนยังไม่เชื่อฟังเปิดเทอมมานักเรียนจะปรับตัวอย่างมากนะจะลำบากนะคะเพราะนั้นกรุณาฟังและปรับตามนะคะหนังสือทุกตัวที่มีหัวกลมๆให้เขียนหัวกลมๆไปก่อน แล้วลากไปตามเส้นมันซึ่งคุณครูได้สอนทุกตัวอักษรในลีลามือนะคะคุณครูไม่เข้าใจว่าทำไมนักเรียนถึงไม่เปิดดูทำไมผู้ปกครองถึงไม่ให้ความสนใจตรงจุดนี้มันส่งผลเสียกับลูกของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นกรุณาไปเปิดย้อนดูคุณครูจะไม่ลงคลิปให้ใหม่นะคะเนื่องจากในโทรศัพท์ของครู memory ก็มีจำกัดนะคะ วันหนึ่งที่ครูจะต้องลบออกนะคะแต่ตอนนี้ครูยังไม่ลบออกนะคะแต่สักวันหนึ่งครูมันเต็มครูต้องลบออกทั้งหมดนะคะเพราะนั้นกรุณาไปย้อนรีบย้อนดูให้หมดทุกคลิปนะคะครูจะให้เวลาอีกแค่ประมาณ2สัปดาห์ในการดูย้อนหลังนะคะ ผู้ปกครองไม่สนใจแล้วสิ่งที่ผู้ปกครองจะเสียคือเสียความที่ควรจะรู้ให้กับลูกไป อย่านึกเอาเองนะคะว่ามันเขียนยังไงนะคะเพราะว่าเวลาครูสอบเด็กครูสอบทีละคนสอบเขียนทีละคนสอบเขียนทีละคนนะคะ ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้เพราะฉะนั้นผลเกรดของลูกคุณขึ้นอยู่กับคุณสอนลูกไหมเปิดคลิปให้ดูให้ลูกคุณดูไหมให้หลานคุณดูไหมนะคะครูเป็นคนละเอียดนะคะบอกก่อนแล้วทุกตัวอักษรนักเรียนเจอกับครูเขียนย้อนตัวอักษรโดนนะคะบอกแค่นี้โดนอะไรติดตามตอนต่อไป อ้าวฟังนะคะหยิบสมุดคณิตขึ้นมา แล้วเขียนตามครูทุกอย่างเขียนคำว่านอยน้อยน้อยไปหามาแล้วเว้นบรรทัดเอาเองนะคะผู้ปกครองช่วยสอนลูกด้วยว่าเว้นบรรทัดคืออะไรนะคะอะไรที่คุณต้องสอนคุณก็ต้องสอนค่ะเพราะว่าลูกคุณนะคะ คุณครูทำหน้าที่ของครูแล้วนะคะ0 1 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10บอกอย่างหนึ่งให้เคลียร์กันเลยคุณครูเป็นคนดุนะคะบอกก่อน อะไรก็ตามที่ครูตั้งใจและทุ่มเทสอนไปแล้วและนักเรียนไม่รับไม่ดู ผลเสียจะตกกับลูกคุณนี่ไม่ใช่คำขู่นะคะเพราะถ้าครูขู่ครูไม่ขู่ลงคลิปนะคะเรื่องจริงนะคะเมื่อสอนแล้วต้องได้ต้องทำตามเพราะเมื่อครูทุ่มเทเหนื่อยแล้วผู้ปกครองก็ต้องเหนื่อยบ้างค่ะเพราะลูกคุณนะคะ อ้าว กรณีต่อไป10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0เรียงจากมากไปหาน้อยทำไมต้องเรียนเลขนี้เรื่องนี้ เราเรียกว่าการจับคู่10ต้องเรียนเรื่องนี้ให้เข้าใจแล้วแม่นก่อนนะคะครูจะใช้เวลาสอนนักเรียน2คาบแปลว่าเรียนทั้งหมด2คลิป โอเคนะคะเรียนทั้งหมด2คลิปนักเรียนมาดูนะคะว่ามันเป็นยังไง คู่ที่1มีตังอยู่10 บาท แล้วไม่ได้ใช้เลย ก็แปลว่าตังก็ยังคงเหลืออยู่10 บาทถูกไหมคะ คำว่าการจับคู่10หมายความว่านักเรียนต้องรู้ว่า10นี้ เลข10นี้ เมื่อไปรวมกับ0เมื่อใด จะมีค่า10เสมอ โอเคนะคะ ต่อนะ ในเวลาเดียวกันคู่ที่2ดูดีๆนะคะคู่ที่2คุณครูจับคู่ให้ระหว่างเลข1กับเลข9เลข1กับเลข9นักเรียนจะสังเกตว่าเมื่อกี้คุณครูเขียน10ไปใช่ไหมคะบรรทัดต่อไปคุณครูเขียน9นะคะคุณครูจะเอาตัวล่างเป็นตัวที่มาเขียนก่อนนะคะ9จะรวมกับ1แล้วได้เท่ากับ10เสมอ คุณจะสอนลูกยังไงก็ได้ให้เขียนตามนะคะแล้วท่องจำให้ได้ด้วยนะคะคุณครูให้เวลา หลังจากนั้นนักเรียนจะสังเกตว่าเลข8นักเรียนจะสังเกตว่าแถวหน้าจะลดลงมาเรื่อยๆนะคะ10 9 8เลข8เมื่อไปรวมกับเลข2เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีให้นะคะ เลข8เมื่อไปรวมกับเลข2จะได้10เสมอเช่นเดียวกันเพราะคุณครูบอกเธอแล้วเนื้อเรื่องที่ครูสอนวันนี้คือคำว่าจับคู่10เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ครูสอนไม่ว่าจะตัวเลขอะไรไปรวมกับตัวเลขอะไรคำตอบจะเป็น10เสมอ วันนี้ครูสอนแนวตั้งนะคะครูตั้งใจสอนแนวตั้งนะคะเพราะว่าสมุดนักเรียนเป็นแนวตั้ง ถ้าครูสอนเป็นแนวนอนเดี๋ยวนักเรียนทำสมุดแนวนอนตามครูอีกครูตรวจไม่ถูกเลยคราวนี้นะคะ อ้าว ดูต่อไปนะคะคู่ต่อไปคุณครูจะไม่เขียนนะแต่ให้นักเรียนดูนะนักเรียนจะต้องเอาเลข7ดู ครูบอกค่ะแต่ครูจะไม่เขียนให้ดูเป็นแบบฝึกที่ ระหว่างนักเรียนกับผู้ปกครองต้องสานสัมพันธ์กันช่วยกันสอนลูกคุณมานะคะ คุณจะต้องเขียนเลข7ก่อน แล้วก็ไปบวกกับเลข3แล้วก็เท่ากับ10ค่ะอ้าวครูเขียนให้ดูนะคะครูเขียนให้ดู ทำยังไงนักเรียนจำนะ7บวก3นะคะ7บวก3คุณครูก็เขียนหน้าต่อไปว่า7บวก3ไม่มีสิ่งใดบนโลกใบนี้นะคะที่ไม่จำแล้วจะเรียนได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องจำด้วยเข้าใจด้วยจึงจะเก่งคณิตศาสตร์แต่ถ้าไม่จำก่อนครูบอกเลยเรียนอะไรก็ไม่ได้ค่ะคุณจำอะไรไม่ได้เลยคุณจะเรียนอะไรได้คะไม่ได้ทั้งนั้นแหละค่ะอ้าวต่อไปนะคะ คนอื่นจะสอนยังไงครูไม่รู้แต่ตามหลักที่ครูสอนเป็นอย่างนี้นะคะคุณต้องจำค่ะไม่จำไม่ได้หรอกค่ะเป็นไปไม่ได้ที่จะทำได้นะคะ ว่าดูสิเมื่อกี้หายไปไหน ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่ นักเรียนดูต่อนะคะอันต่อไปจะเป็นเลข6นักเรียนจะสังเกตว่าครูจะให้ความสำคัญกับเลขเยอะก่อน เมื่อมันเยอะกว่าให้ความสำคัญเขาหน่อยนะคะ6บวก4เอาละ สีจะใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นคุณครูเดี๋ยวเปลี่ยนสีใหม่เอาสีที่มัน ชัดเจนเลยว่ามันแตกต่าง เอาสีไหนดีสีฟ้าแล้วกันอ้าว6บวก4นะคะเรียนจำนะคะ6บวก4ไปเขียนหน้าต่อไป6บวก4ไม่ต้องคิดค่ะเท่ากับ10เพราะคุณครูบอกแล้วจับคู่10แปลว่าคุณครูคิดให้แล้วเชื่อตามไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยพิสูจน์ค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามีเวลาให้นักเรียนพิสูจน์นะคะ การเรียนต้องพิสูจน์ได้ค่ะว่ามันจริงไหม แต่ก่อนจะพิสูจน์ต้องหาที่มามันก่อนค่ะ อ้าว5บวก5ทำไม5บวก5ล่ะอ้าวก็เพราะว่าเลข5มันตรงกันพอดีก็บวกไปตามนี้ค่ะ อย่าเพิ่งถามบวกก่อน5บวก5เท่ากับ10 อ้าว หลังจากนั้นไปดูค่ะบรรทัดล่างมันเริ่มน้อยลงแล้วนะคะพอเลขมันเพิ่มขึ้นแล้วมันก็ต้องลดลงเป็นธรรมดาแต่ก็ครูก็สนใจตัวแถวล่างก่อนอยู่ดี4บวก6อ้าวไปดูนะคะสีไม่สร้างสรรค์มันเห็นยากคุณครูจะเปลี่ยนสีให้ใหม่นะคะ เอาเป็นเหลืองนี้แล้วกันอ้าวโอเค เห็นไหมอ้าวไม่เห็น คุณครูก็ต้องทดลองเหมือนกันนะคะบางครั้งก็ต้องเปลี่ยนเพื่อให้นักเรียนชัดเจนขึ้นนะคะ6สีออกม่วงๆนะคะ6บวก4หรือ4บวก6 6บวก4หรือ4บวก6มีค่าเท่ากัน แต่คุณครูจะเขียน4บวก6ค่ะเดี๋ยวคุณครูจะบอกนักเรียนเองว่าทำไม4บวก6นะคะ ได้เท่ากับ10ฟังครูพูดนะคะ4บวก6เท่ากับ10อ้าว ไปดูตัวต่อไปนะคะไปดูตัวต่อไป คุณครูขอใช้สีใหม่ตลอดเลยนะคะเนื่องจากจะให้นักเรียน แยกความสำคัญให้ออกนะครูใช้สีช่วยในการสอนนะการใช้สีช่วยในการสอนจะช่วยให้นักเรียนจดจำบทเรียนได้ดีขึ้นนะคะนี่คือเทคนิคการสอนแบบ BBL นะคะเอานักเรียนดูตัวล่างจะเป็นเลข3คุณครูก็เขียน3บวก7นะคะนักเรียนจำนะ3บวก7นะคะ แล้วนักเรียนก็จำมาเขียนหน้าต่อไปเวลาไม่พอ ไม่ต้องถามครูว่าทำยังไงก็ขึ้นบรรทัดใหม่ไปค่ะหน้านั้นหมดก็ขึ้นหน้าใหม่ไปค่ะสมุดมีเยอะแยะเขียนเข้าไปค่ะ3บวก7ค่ะเท่ากับ10นักเรียนจะสังเกตว่าคุณครูเขียน2บรรทัด ทำไมครูเขียน2บรรทัดเพราะว่าถ้าคุณครูเขียนบรรทัดเดียวนักเรียนจะมองไม่เห็น แต่เวลาที่นักเรียนเขียนที่บ้านนะเขียนแค่บรรทัดเดียวนะคะ ใช้ตัวอักษรขนาดบรรทัดเดียวตามปกติ แต่เนื่องจากครูสอนผ่านหน้าจอมือถือนะคะถ้าเกิดเขียนตัวเล็กนักเรียนจะมองไม่เห็นเลยแล้วก็จะบอกว่าครูสอนอะไรไม่รู้หนูอ่านไม่ออกเลยนะ อ้าวไปดูอันต่อไปนะ ต่อไปนะคะ2ครูสนใจเลขตัวล่างก่อนนะคะ2บวก8อ่ะไปเขียนตามครูมาค่ะ2บวก8เท่ากับ10เท่ากับ10นี่ไม่ต้องคิดนะคะเขียนตามครูไปเลยตอนนี้ไม่ต้องคิดเชื่อฟังก่อนและเดี๋ยวค่อยคิดค่ะ ต่อไปค่ะต่อไป1บวก9 นักเรียนก็เขียนไปค่ะบรรทัดสุดท้ายแล้วนะคะ1บวก9เท่ากับ10ทำไมคุณครูถึงบอกว่า1บวก9เท่ากับ10ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องคิด แล้วบรรทัดสุดท้ายจริงๆนะเมื่อกี้ยังไม่สุดท้ายมีสุดท้ายจริงๆนักเรียนอาจจะบอกโอ๊ยคุณครูหนูว่ามันเขียนไปแล้วไม่ใช่ เรียนดูบรรทัดแรกนะคะ บรรทัดแรกคุณครูสุนารีเขียน10บวก0นะคะ แต่บรรทัดสุดท้ายนี่คุณครูบอกครูสนใจตัวล่างก่อนใช่ไหมคะ จะเริ่มวนลูปแล้วนะคะวนลูปคืออะไรเดี๋ยวครูจะบอกนะมันจะวนกลับไปซ้ำที่เดิม แต่เราจำเป็นต้องเขียนค่ะคือ0บวก10ก็เท่ากับ10ค่ะ นักเรียนดูซิว่ามันเหมือนบรรทัดแรกไหม อ้าวดูดีๆนะคะดูดีๆนะคะครูกำลังจะพิสูจน์แล้วนะ0บวก10มีตังอยู่10บาท ไม่ได้ใช้เลยสักบาทตังก็อยู่10บาทจริงไหมคะนักเรียน นี่ครูพิสูจน์แล้วนะแล้วไปดูบรรทัดสุดท้ายค่ะ ไม่มีตังอยู่เลย แล้วเดินไปบอกแม่จ๋าลูกขอตัง10บาทนักเรียนจะมีตัง10บาทขึ้นมาทันที ต่างกันใช่ไหมคะคนแรกมีตังอยู่แล้วได้มาจากไหนไม่รู้ ปรากฏว่าทั้งวันนั้นไม่ได้ใช้ตังเลยเย็นตังก็ยังคงเหลือ10บาท แต่กรณีที่สองไม่มีตังอยู่เลย เดินไปขอแม่บอกแม่จ๋าขอตังลูก10บาท แม่ก็เลยให้มา10บาทก็เลยมีตัง10บาท เย็นวันนั้นเด็กสองคนนั้นมีตังเท่ากันค่ะคนละ10บาทนะจบนะ อ้าว สำหรับวันนี้คุณครูสอนเท่านี้ก่อน ยังไม่อธิบายอะไรด้วย ให้ฟังแค่นี้ ไปจดให้เสร็จก่อน เจอกันคลิปหน้าคุณครูจะบอกเองว่าเพราะอะไร จะเรียนทั้งหมด2คลิปนะคะ กรุณาจดในสมุดคณิตศาสตร์เนี่ยคุณครูเขียนให้แล้วว่าสมุดคณิตศาสตร์มีคำว่าอะไรบรรทัดบนสุดสีเขียว หาไม่เจอให้ผู้ปกครองหาแต่นักเรียนต้องหาเจอนะคะเพราะว่าคุณครูเขียนคำให้แล้วเนี่ยมาเทียบเลยหยิบสมุดปกมาเทียบเลย มีวิชาเดียวอะค่ะที่ขึ้นต้นด้วยคอควายเนี่ย แล้วเธอก็ดูว่ามันต่อด้วยนอเนนไหม แล้วมันต่อด้วยสระอิไหมมันต่อด้วยตอเต่าไหมแค่นี้ก็คณิตแล้วค่ะใช่แน่นอนหยิบมาเลย มีคอควายไหมมีนอเนนไหมมีสระอิไหมมีต่อเต่าไหมถ้ามีก็คือคณิตและหยิบมาเปิดแล้วลงมือเขียนตามเลยนะคะ เขียนสวยๆช้าๆดีๆเพราะเป็นที่มาของการเรียนคณิตศาสตร์อีก6บทนะคะ ถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้บอกเลยว่าจะเรียนคณิตศาสตร์ที่เหลือยากลำบากแล้วงง เอาละ ไม่มีขายนะคะตำรานี้ต้องเรียนจากครูเท่านั้น แล้วคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ครูพิสูจน์ว่าผู้ปกครองได้พาบุตรหลานของท่านเข้าเรียนไหม เพราะถ้าในสมุดคณิตศาสตร์เปิดเทอมมา ไม่เจอเล่มนี้ในสมุดคณิตศาสตร์ แปลว่าคุณไม่ให้ความร่วมมือกับครูเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผลเสียใดๆกับบุตรหลานของท่าน ท่านก็รับไปนะคะ สวัสดีค่ะ